อนั่นแหละ จับเตะ
อืม
เตะไปดิ
โอ้โห
เตะ เตะดิ หัว
เตะอะเตะแล้วเตะเตะแล้วเตะ
เนี่ย เออเตะดิ เสียง เออ
เดี๋ยวออกตูดด้วยนะป้อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะคะ
เสียง
เสียงเสียงเสียงโอ้
มา
ยแหนมตุ้มแหนมตุ้ม
เสียงสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่ก่อน
อ้า
เออ
เว้ย
มา
ช้างอะไรนี่ปีกว่านี่เฮ้ ปีกว่านี่
มามามา อย่าไปกับเพื่อน เบิ่ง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 ไปไหนนะ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไป อาบน้ำเด้อ
ฮะ อ๋อทางไหนฟังนี่บ่ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อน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 
ไหนเช็คขานี้เป็นไรไหมเก็บไหม
ถอยก่อนถอยก่อน
อยากกินน้ำบ่
อ๋อถอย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  ถอยไป
ไม่ต้องเข้าไปก็ไล่มิ่งไม่ต้องเข้าไปลูก อืม <laughs> เร็วๆแน่
เด็ดได้
เปิดแล้วๆแน่เปิดจ้าแท้ โอ้ยคนกินน้ำอยู่
ใจเย็น จะกัดจะกัด พี่มันใส่พี่จึงกินได้โดน บ่ซั่นนี่กัดสายกัดเหลี่ยมบ่กิน
หย่อนแสงว่ะ หางฉี่นี่ คือหยังหางฉี่ จะฉี่ใช่ไหม <laughs> โอ้ไม่ใช่แล้ว
มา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  โอ้
ปล่อยของดี
ไปไข่
<laughs> ปล่อยของดีออกด้วย <laughs>
กินน้ำเราก็ปล่อยออกขึ้น มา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 
อันนี้ขี้เป็นก้อนอยู่นะ <laughs> เมื่อวานขี้แตกเลย <laughs> ขี้แตกปุดๆเลยใช่ไหมมิ่ง
นิ่งจำ
อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆ
ดัก ดำไป
ยังเลย
มามามา จำ
มาฉีดตูดด้วยนะ โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว เขาไปแล้วเขาไปยังสิเขาไปยัง โอ้ย
ถอยไปถอยไป
ถอยมาลูกถอยมาถอยมาเร็ว
ถอย ถอยไป
อาบน้ำเช็ดตัว
ถอย ถอย
แต่งชุดหล่อแล้ว
ถอย ถอยไป
เขาไปยังก็ว่า
ถอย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  ถอยไป ถอย ถอยไปถอยไปถอยไปเขาไปยัง ไปเออ
อ้วน
ไปอีกถอย
เวลายกขายกดีมันก็แฮงแต่อ้วนเนาะมิ่งเนาะ
ถอยไป เอ้าไปพี่เอ๋มัน
ไปเตะบอลแล้วเตะบอลแล้ว
เอ๊ะ เออมามามาพี่ก่อนพี่ก่อน พี่ก่อน มามามาเนี่ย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  มาพี่ เออตามตาม เวียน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  เวียนเวียนเวียนมาเวียนมาเอาเตะ จับ เตะก่อนเตะ เตะ ว้า
บอกให้เตะไม่ได้ให้ส่งเสียง
เออ เอาเก็บเตะเออนั่นแหละ จับเตะเตะไปดิ
อืม โอ้โห
เตะ เตะดิ ว้า เอาเตะดิ
ส่งเสียงตลอดเลย
จับเตะก่อนมามามาจับเตะก่อนนี่แม่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่
ว้าโอ้
<laughs>
มามา
ตวมเตรียมตวมเตรียม
มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เย็บ เย็บ เออเดี๋ยวดิ เดี๋ยวถอยกันถอยกัน ถอยมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกันนี่แม่ มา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 
ไหนเช็คขาดูสิเป็นยังไง
ไม่เป็นไรดอกดื้อแบบเนี้ย
วิ่งได้ ได้ไหมวิ่งได้ไหม
วิ่งได้วิ่งได้ วิ่งได้วิ่งได้ ไม่เป็นไรเดินปกติเออ
ใส
ขามันไงพูดได้ตกลม
มันก็เป็นเบียดเบียดไหมคะ
เลย
มันก็เป็นบุบบุบ
ขานะ
อืม
ไม่เป็นสิเลยนะ ขาก็เขาก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ แม่แม่ตรงนี้มันเป็นบุบบุบเข้าไปแม่เจ้าจับมัน
เออก็เป็นอย่างนั้นแหละ
แม่นอยู่บ่
มาเตะเตะ มามา เอา เอา ไปแล้วไปแล้วหาเรียนแล้ว คนละหน้าบ้านมันเก้าไปแล้วผมว่า
ขั้น ขั้นบ่หรือไปไหน จะไปไหนครับ
ถูกันนี่นี่มึงช่วงนี้ มา เอาเตะ เตะ บอเตะปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังหมูมันถอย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  ถอยมา เตะ
เอาชุดมาใส่ผมนะเร็ว อย่าไปเล่นอ้อยเพิ่น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแตะอะแตะแล้วแตะแตะแล้วแตะ
เยอะ เออเดี๋ยวดิ
หน้าหนาวแล้วใส่ผ้าพันคอ โอ้ น่ารักน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
เตะบอลสุดเลยนะ เอออย่างนี้ละ เออ
เก่งมากเก่งมาก เยาออกเด้อลูกเด้อ อย่างเท่เลยน่ารักมากเลยลูก ช้างสนิม
หักผิวแล้ว
ช้างสนิม
ครับไปเลยด้วย ครับ ครับ
เก็
เห็นไหม
บ
ไม่เอาเสียงดีๆเอา
โอ
เออ
้
ครับเอาตามลงเสียง เออ
เดี๋ยวออกตูดด้วยนะป้อเอาไหมเสียงตูดน่ะ
นี่รู้นึกว่าที่ นุ่มเม็ดติดเกี่ยว นุ่มเม็ดติดเกี่ยวเห็นไหม ฮะ นุ่มเม็ดติดเกี่ยวสูงสูงสูงเอายกขาน้ำยกขาขึ้นยกขายก
สวัสดีครับยกขาด้วย
ยกขาน้ำเอายกขา
สวัสดีครับยกขาด้วยเร็ว
ยก ยกขาก่อนโอ้ย เดี๋ยวรวด ไปแล้วไปแล้วไปลืมเตือนไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนเนาะ ทอน้ำเด้อทอน้ำหยุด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 เลยหยุดเลย <laughs>
ตามมาถอยถอย ต่อไม่แล้วต่อไม่แล้ว แต่ว่าท่านผมเดี๋ยวจะผมมาถมอยู่ ไป เพื่อนพูดนี่อย่างนี้นี่ มา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับพบกัน อี พี ต่อไปนะคลิปนี้ก็ว่าสวัสดีครับ